ก็เลยยาวๆว่ะ
ทักทายตอนสวยๆครับ เพื่อนๆ
เป็นน้ำไหลออก
ลงมาวัดโพธารามครับผม กำลังจักสาน
ปลาซื้อก็อยู่ ข่อยสิได้ซื้อใส่ใหม่ข้างหนึ่ง
คือ
ซื้อใส่
เฮ็ดไม้กวาดครับ
ข้างเดียวนึง
ใส่รางวัลสอยดาว วัดโพธารามเฮา วันที่ 12 เมษาครับ
บอกว่าเฮ็ดง่ายๆ คือบ้านอยู่ <laughs> เอ็มร้อย <laughs> บ้านละ
นี่คือกันครับ
กูละคน
คือเริ่มต้น
โอ้ย
เฮ็ดไม้กวาดครับ
จักก็เลยถุง
เนี่ย คนที่ผลิตขึ้นมาไว้ก็ผลิตครับ มีเส้นเหล็กเส้นลวด ผู้ถักก็เริ่มถักไปนำก้นเรื่อยๆครับ นี่คือวิถีชาวบ้าน บ้านสังแปนเฮาครับ นี่คือริ้วไม้ก้านพร้าวพี่น้อง
เชียร์ก้านพร้าว
หลายอยู่ครับ ยังหลาย
อยู่ไสล่ะหมู่ก้านพร้าววะ เพราะเรา
ครับ
เอามาลองมึงดู
มาลอง มาลองซอยกันเฮ็ด
นี่ได้ตัวหาที่ขิมซาไส้
นี่พ่อใหญ่ตะเลิกำลังจักสานครับ นี่คือตอกของบ่
ครับ
ลูกพี่
ตอกของ
โอ้ มันกำลังเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ บ่หยุดบ่ยั้ง นี่คือกิจกรรมรางวัลสอยดาวของบ้านสังแปนครับ วัดโพธาราม พ่อใหญ่ตะเลิพ่อใหญ่ตะตุ้ย มาเป็นเรือเป็นแรง
ตะตุ้ยลูกน้องตะเลิ
<laughs> โอ้ ลูกหลานสิฮู้จักนำนี้ เป็นลูกน้องตะเลิ
ลูกน้อง
เฒ่านะ เฒ่าลูกน้องพ่อใหญ่เลิเขาสิว่านะ ประมาณนี้ครับ <laughs> นี่คือวิถีชีวิตครับ ของชาวบ้านสังแปน
เขาธนาคารได้เลย
<laughs>
มาเซ็นชื่อเอาเงิน
ครับ มาทางนี้ก็มีหม้อยาพี่น้อง กวางเพิ่นบริการฝ่ายยาครับ <laughs> ยาแก้ปวดแอว ฝ่ายกาแฟก็มี ฟังทางพี้ครับ <laughs> ฝ่ายทางนี้ก็เหลาตอก นี่คือพ่อใหญ่แขกครับ เพิ่นเหลาตอกของ ผู้เหลาผู้สาน ผู้เหลาก็บ่ทันผู้สานเนี่ย ผู้สานสานเร็วโพด <laughs> ครับ ประมาณนี้พี่น้อง
อย่ามาสายเอาหลาย
สายเอาแต่พ่อใหญ่
สายผู้ใหม่เนี่ย สิไปพุ้น
<laughs> จักตอกข้าวต้ม
เพิ่นอยากข้าวต้มมาพี้เด้อ โพธาราม
<laughs>
มื้อบุญนี่
จักไว้เป็นกระตาครับ ตอกข้าวต้มเพิ่น ข้าวต้มหลายวัดโพธาราม
โอ้ผู้ใดอยากมากินเด้อ พอดีเลยสุดๆ อันรถ ลืมลง
ครับ นี่คือเริ่มต้นใส่เหล็กใส่ลวดไว้ จั่งจักฐานสานต่อไปพี่น้อง
พักไปจั่งซั่นติพ่อใหญ่พงษ์
นี่คือคนผลิตก้านพร้าวครับ คนเดียวสู้คนสามสี่คนพุ้นเด้ <laughs> พ่อใหญ่เหรียญเรา เหลาก้านให้ครับ สอยให้ ของชุนพูนพี่น้องเอ้ย ของบ่ใหญ่ พ่อใหญ่ตาเหรียญจัดการ <laughs> สาธุ นี่ โอ้ โอเค <laughs> หลังจากออกก้านแล้วก็มาตากแดดตากแห้งครับผม นี่คือตาเหรียญสอยก้านพร้าว <laughs> สอยแล้วก็ตากแห้งก็เก็บ เดี๋ยวก็เก็บมื้อนี้แหละครับ แดดออกแล้ว เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง นี่คือตาเหรียญเป็นคนอยู่เบื้องหลังการทำงาน สอยก้านพร้าวครับ นี่ครับ ซุมเก็บของห่มไว้ ก็ยังมีหลายครับ รางวัลสอยดาวสิมีหลายอยู่พี่น้อง ไม้กวาดเด้อ ไม้กวาด วันที่ 12 เมษายนครับ 13 เมษายน บุญผะเหวดพร้อมครับ 12 13 ฉลองศาลาวันที่ 12 ครับ ขอเชิญชวนเด้อ ญาติธรรมพี่น้อง มาจกสลากสอยดาวนำกันครับ กำลังเตรียมความพร้อมครับพี่น้อง ดอกไม้ประดับบุญผะเหวดครับ บุญมหาชาติ นี่ครับ จักสานฟอยกวาดไม้กวาดครับ ของลอยของตั้ง กระด้งกระจอมีครับ หลายครับ ของรางวัล จับสลากสอยดาวเด้อพี่น้องนำกัน วันที่ 12 เมษายนครับ บุญฉลองศาลาหลังใหม่ พระเวทบุญมหาชาติต่อวันที่ 13 ครับผม ต้นกระพึกกำลังขึ้นครับ กำลังจะผลิตปลาดอยขึ้นมา <laughs>